ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 6 เดือนกันยายนซึ่งตรงกับขึ้น4ค่ำเดือน 10 ปีมะโรงสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เรามาพูดถึงดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไร ในแต่ละวันนั้น การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออก จากเคหสถานอาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม กันก่อน ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี เราก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา เราจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลจะทำอะไรก็จะโชคดีสำหรับในวันนั้น ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเรียกว่าเป็นยามที่อัปปะมงคล ในช่วงของวันนั้นเราจะทำอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากเคหสถานก็ควรจะทำตามแบบโบราณที่ท่านได้กล่าวเอาไว้ ในแต่ละวันว่าควรจะทำอะไรก่อนจะเป็นที่เรียกว่าเป็นการดีของแต่ละวัน และแต่ละบุคคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคล สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และยามที่ดีถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านในวันนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านออกในตอนเช้า ในช่วงเช้าคือช่วง6 โมงเช้าไปจนถึงในช่วงของ2 โมงเช้าจะเป็นการดีจะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะมีโชคมีลาภได้ดีในวันนี้ เรามาดูในด้านของการงาน การงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้งานของท่านจะดีท่านจะทำงานแล้วจะมีความสำเร็จอยู่เสมอจะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูและจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินในวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ท่านจะมีรายรับในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนสายๆแต่พอถึงตอนบ่ายๆท่านอาจจะมีรายจ่าย เกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีบ้างในช่วงของตอนเช้าๆในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่หรือว่าความรักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นหนุ่มเป็นสาวท่านจะมีคนคอยหมายปองและจะมีคนแอบดูท่านอยู่ในช่วงนี้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเอง และท่านจะมีความสำเร็จอีกต่างหากในวันต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลที่จะติดตัวของท่านในวันนี้ก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ในเรื่อง การที่ท่านจะออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในยามที่ดีในช่วงของวันนี้ก็คือตอนสายๆประมาณสัก3 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าท่านจะมีโชคที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้รู้สึกว่างานของท่านจะดีถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้จัดว่าในเรื่องของการเงิน การทองรู้สึกว่าดีมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของโชคลาภก็ควรจะเป็นในช่วงเช้าๆถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะได้โชคได้ลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักในวันนี้อาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดอะไรต่ออะไรอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีมือที่สามเข้ามาก่อความวุ่นวายในครอบครัวของเราก็ได้ให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้านให้มีสีน้ำตาลติดไปบ้างก็จะเป็นการดี ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเอาฤกษ์เอาชัยในวันนี้ในช่วงของเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายโมง2 โมงในช่วงเย็นๆจะเป็นการดี ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทให้ท่านระวังอาจจะมีเจ้านายหรือว่าจะมีคนอื่นคอยจับผิด <coughs> เราอยู่เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ในช่วงสายๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านและในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรในวันนี้ ในเรื่องโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เสี่ยงกับคนที่เรียกว่าเป็นพิการคนพิการจะให้โชคให้ลาภท่านในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไปคบกับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่มีอายุน้อยกว่าเราให้ท่านระวังอาจจะคบกันไปได้สักพักต่อไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนใจได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดี มีติดเนื้อติดตัวจะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงนี้ก็ควรจะเป็นในช่วงของตอนบ่ายโมงหรือบ่าย 3 โมงเย็นในช่วงนั้นจะเป็นการดีสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ทำงานวันนี้ท่านระวังอาจจะต้องมีการเสี่ยงอยู่บ้างบางทีบางครั้งอาจจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือที่สูงสูงในช่วงของวันนี้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี สำหรับในเรื่องของการเงินการเงินในวันนี้จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ท่านจะมีรายรับเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ ในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าให้ท่านไปดูลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคนที่เป็นผู้หญิงหรือว่า เป็นผู้หญิงจะเป็นการที่เรียกว่าให้โชคให้ลาภกับตัวเราในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็เอาอกเอาใจดี จะทำอะไรก็จะให้ความปรึกษาหารือกับตัวเราในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้การงานของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนในท่านระวังอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงานวันนี้ ในเรื่องของการเงินในวันนี้การเงินการทองให้ท่านระวังวันนี้จะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมาขอพึ่งบุญบารมีจากตัวท่านในท่านระวังเอาไว้อาจจะได้หรือว่าอาจจะให้ไปแล้วก็จะไม่ได้คืนในวันนี้ในเรื่องโชคลาภโชคลาภถ้าหากว่าท่านจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ ในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปลงควันในท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ในด้านของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรให้ท่านระมัดระวังให้ดีอาจจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้ จะมีงานจุกงานจิกหรือว่างานเล็กๆน้อยๆแต่ท่านก็ต้องทำ เรียกว่าจะมีความเหน็ดเหนื่อยเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน การเงินการทองในวันนี้จะมีคนคอยมาขอหยิบขอยืมท่านอีกในช่วงของวันนี้ และจะมีรายรับในช่วงของตอนเย็นๆจะมีรายรับเข้ามาท่านในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็ในช่วงของ5 โมงถึง6 โมงเย็นในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภ สำหรับในเรื่องของคนรักในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะเอาอกเอาใจดีทำอะไรก็จะให้ความปรึกษาหรือและเป็นที่รักใคร่ของเราต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์วันนี้ตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมหรือสีฟันบุหรี่จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และยามที่ดีท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ก็คือช่วงเช้า ช่วง2 โมงเช้าไปหา5 โมงเช้าจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำงานถ้าว่าทำงานส่วนตัวท่านก็จะมีความสำเร็จดีถ้าว่าท่านทำงานส่วนรวมอาจจะมีการโต้เถียงหรือว่ามีการที่เรียกว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีเรื่องมีราวให้ท่านระวังเข้าไว้ในช่วงกองวันนี้ ในเรื่องการเงินการทองท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ในเรื่องโชคลาภก็พอมีบ้างถ้าว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้เสี่ยงกับผู้ชายถ้าว่าผู้ชายหยิบยื่นให้จะเป็นโชคใหญ่ในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ก็จะเอาอกเอาใจดีไม่มีอะไรก็ให้ความเรียกว่าปรึกษาหรือกันได้ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะออกเสียงโชคเสียงลาภ จะได้ลาภได้ยศในช่วงของตอน2 โมงเย็นหรือ4 โมงเย็นในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับค้าขายหรือว่ารับเหมาก่อสร้างจะเป็นที่เรียกว่างานดีจะมีคนเข้ามาเรียกว่าหาท่านอยู่ตลอดถ้าค้าขายก็จะขายดิบขายดีถ้าหากว่าทำงานก่อสร้างก็จะมีคนมาจ้างท่านไปเรื่อยรู้สึกว่าในเรื่องของการงานสองอย่างนี้รู้สึกว่าดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ในเรื่องการเงินการทองจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงนี้โชคลาภก็ถือว่าดีท่านจะหยิบจับอะไรจะเป็นโชคเป็นลาภในวันนี้ในเรื่องคนรักอีกเช่นเดียวกันในวันนี้อาจจะจู้จี้แง่งอนหรือบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการทะเลาะกันได้ในช่วงของตอนเย็นๆให้ท่านระวังเขาไว้ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้จนครบ7 วันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนึกคิดอะไรท่านได้ดังสมความที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับสวัสดี